โอเค อย่างแรกเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า Black Panther เนี่ยมันเป็นตัว dive ที่แบบเน้น dive แนวหลังเนาะ อย่างเช่น support นะครับ ตัวบางๆแบบ Luna อะไรอย่างงี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเริ่มจากแท้งเลยนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาจนถึง support เลยเนาะว่ามีตัวไหนบ้างนะครับที่มันแก้ทาง Black Panther ได้บ้าง โอเค ตัวแรกนะครับกัปตันอเมริกา กัปตันเนี่ยมันเลือดเยอะเพราะมันเป็นแท้งนะครับ แล้วมันก็สามารถกระโดดอย่างนี้ได้ มีทั้ง skill พุ่งแล้วก็ skill ทุ่มแบบนี้ คือมันจะทำให้ Black Panther เนี่ยเล็ง skill ปาหอกใส่กัปตันได้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่ากัปตันเนี่ยจะเน้นแบบกระโดดอย่างนี้ใช่ไหมยกเว้นแต่ว่าเราจะอยู่ในที่แคบครับ แล้วตรงนั้นน่ะมันมีกำแพง เขาจะปาใส่กำแพงแทนให้แบบรัศมีของไอตัวปาหอกอ่ะมันเด้งโดนเราด้วยนะครับ อืมเพราะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่า Black Panther จะเข้ามา dive ใช่ไหมแล้วคุณใส่ barrier แล้วเขาปาหอกไปแล้ว แล้วเขาพุ่งทันทีเลยเนี่ยเขาจะไม่ได้ reset ของ skill พุ่งนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ไม่ถือว่าโดนเนาะ ถ้าแบบสมมติว่าคุณใส่ barrier อยู่เนี่ย อืม ต่อมาก็เวนอมครับ เวนอมเนี่ยเลือดมันเยอะ แล้วก็ mobility มันสูงนะครับ เนี่ยมีโหนไปอย่างนี้มา ซึ่ง Black Panther ไม่ชอบแน่นอน แล้วก็เป็นเอ่อ Black Panther เนี่ยเขาจะไม่ไปเล็งเวนอมก่อนแน่นอนครับ เพราะสิ่งที่ต้องทำก็คืออ่าเขาจะไปเล็ง sup เนาะเออเวนอมเนี่ยเลยเป็นแบบตัว dive ที่สามารถไป dive Black Panther แทนได้เนาะหรือไปช่วยแนวหลังได้นะครับ ประมาณนี้แมนิโต้เนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับฮอกเลย ใส่สมมติว่า Black Panther เนี่ยจะมาล้วงตัวนี้ใช่ไหมไอ้ bot ตัวเนี้ยเราก็ใส่โล่ให้เพื่อนครับ ก็เหมือนกับฮอกเลยครับ ถ้าเกิดเขาปาหอกแล้วพุ่งเนี่ย มันก็จะไม่ reset skill พุ่งเขาให้ครับ แต่ก็ต้องการดีๆนะ คือถ้าแบบมันก็จะมีแบบบางคนที่แบบอาจจะพุ่งแล้ว dash เลยหรือบางคนก็รอให้เราใช้ barrier ก่อนแล้วค่อยหาจังหวะพุ่งใส่นะครับ ต่อมาครับ The Thing The Thing เนี่ยเป็นตัวเคาน์เตอร์แบบตัว dive ได้ดีเลย เพราะว่า skill shift ของมันแบบเนี้ย เพราะว่าตัวไหนที่มันอยู่ในรัศมี skill นี้นะครับ มันจะไม่สามารถใช้ skill พุ่งหนีออกได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็น Black Panther Spider-Man กัปตันอเมริกานะครับ ก็จะหนีออกไม่ได้ ต่อมาก็เพนนีครับ เพนนีเนี่ยก็จะมีแค่ตัว Nest เลยเนาะ แล้วก็อาจจะมี skill จับอันนี้นะครับ อืม Black Panther เนี่ยถ้าจะมาล้วง support เนี่ยเขาจะ support เขาจะมาเล่นแบบใกล้ๆกับ Nest เพนนีซึ่งมันก็ต้องแบบมีคนทำลาย Nest เพนนีก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยโดนระเบิดแบบเนี้ยเรื่อยๆ มันเจ็บแน่นอน โอเคแทงน่าจะมีแค่นี้ครับ ส่วนทอเนี่ยไม่ได้เคาน์เตอร์อะไรมากนะกูก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ต่อมาก็จะเป็น ดี พี เอส นะครับ Black Panther เนี่ยจะไม่ชอบตัวบินบินเนาะแบบ Storm เพราะว่า กว่าที่เขาจะ combo เนี่ยเขาจะต้องปาหอกให้โดนก่อน แล้วซึ่งมันปาใส่ตัวบินเนี่ยมันยากมาก ยกเว้นแต่ว่าเขาจะหาจังหวะที่แบบตัวบินมันบินไปใกล้กับกำแพงหรืออะไรแบบเนี้ย แล้วทีนี้ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู แล้วทีเนี้ยไอตัวนั้นมันอยู่นะ แต่ผมก็ปาหอกให้มันรัศมีมันโดนตัวบินใช่ปะผมก็พุ่งต่อเลยอะไรอย่างงี้นะครับ อืมงั้นแบบตัวบินบินเนี่ยก็จะไม่ชอบ ยกเว้นแต่ว่าจะมีแบบข้อเสียอย่างเดียวก็คือมันบินใกล้กับสิ่งก่อสร้างที่มันสามารถปาหอกไปโดนได้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีนามอเนี่ย นามอก็เป็น ดี พี เอส ที่สามารถแก้ตัว flank ได้ดีเลยครับ เพราะว่าหมึกของมันเนาะ แล้วก็ใน patch ใหม่เนี่ย นามอมันจะมีหมึกแกมมาด้วยนะครับ ที่จะมา combo คู่กับหอกนะครับ ซึ่งมันเป็นหมึกเขียวที่ยิงแกมมาโคตรแรงครับ ผมว่านามอเนี่ยอาจจะโดนแบนก่อน ถ้าเกิดสมมติว่าจะมีคนเล่น Black Panther จริงๆอะนะ แล้วก็จะเป็นแบบพวกสไปเดอร์แมนไอรอนแมนอะไรเงี้ยที่มันบินบินวันด้ามี skill หนี ส่วนไซล็อกครับไซล็อกมันเป็นตัวล้วงอ่ะ คือ Black Panther เขาจะไม่มาล้วงไซล็อกเองหรอก เพราะว่ามันต่างคนต่างล้วงนะครับ หรือไม่ก็แบบ Black Panther ด้วยกันเนี่ยเขาก็จะไม่มานั่งเสียเวลาแบบมาฆ่ากันเองนะครับ เพราะมันมัน skill ใส่กันเองยากอะเพราะมันมีทั้งแบบปีนนี่กระโดดมานี่มีทั้ง skill พุ่งหนีเตะอันนี้อีกต่อมาก็มาที่ support นะครับและคู่เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่ามันปีนกำแพงได้เรื่อยๆ มันทำให้ Black Panther เนี่ยไล่ยากอยู่แล้วเนี่ยเห็นปะโอเค แล้วก็ Mantis นะครับจะมี skill counter Black Panther ก็คือ skill หลับ สมมติว่า Black Panther เนี่ยเขาจะเข้ามาล้วง Mantis นะครับอ่ะ Mantis ก็จะหลับลงพื้นเนี่ย แล้วเขาจะเรียกเพื่อนมาหันมาลุมยิงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะครับต่อมาโลกิฮะโลกิมันสามารถสร้างร่างปลอมได้ สมมติว่าโดนล้วงเสร็จปุ๊บ swap ไปนู่น ถ้าเขาจะพุ่งมานี่อีก เราก็หายตัว หรือว่าถ้าหายตัวแล้วโดนข่วนจนร่างมันเปิดเผยขึ้นมาเนี่ย มี skill คมไฟไว้ save อีก มันเลยทำให้เก็บยากนะครับ แล้วไอ้กว่าที่แบบเขาจะฆ่าเราได้เนี่ย ผมว่าทีมเราน่าจะแบบรู้ตัวแล้วหันมาช่วยได้ทันแล้วแหละอาร์มอลล็อกก็เป็น support ที่สามารถ counter ตัว dive ได้ดีตัวหนึ่งเลย เพราะว่าไอ้ damage มันแรงเนาะ แล้วก็ skill Soulbound นะครับ Soulbound ที่มันจะแชร์ damage กับเพื่อนเนี่ยไอ้ skill shift นะครับเนี่ย เนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยโดน damage Black Panther ได้น้อยลงนะครับเนี่ยแล้วเราก็จะไล่ยิงได้ง่ายขึ้นเห็นปะโอเคต่อมาลูน่าลูน่านี่อาจจะยากนิดนึงครับ เพราะมันเป็น support ที่ไม่มี skill หนีเลย นอกจาก skill อันนี้ที่เอาไว้ save ตัวเองก็คือ skill freeze ครับ แต่คุณต้องมั่นใจจริงๆนะว่าคุณจะใช้โดนนะเพราะว่า Black Panther เนี่ยมันไต่ไต่อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อะไรอย่างนี้เนาะเนี่ยถ้าลูน่ามาก็เรียบร้อยครับ เพราะงั้นคุณต้องแบบกะกะจังหวะดีๆอ่ะกะจังหวะที่แบบเขาจะถึงพื้นแล้วตอนที่กระโดดอยู่ก็ได้แล้วค่อยใช้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ค่อยเรียกเพื่อนมายิงหรือว่าจะโซโล่เก็บเองเลยก็ได้เนาะโอเคต่อมาซูซานซูซานก็เป็น support ที่สามารถแก้ทาง Black Panther ได้นะครับ เนื่องจากมี skill อันนี้เนาะ ที่แบบมันจะดูดฮีโร่ไปอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ มันจะทำให้เดินออกได้ยาก แล้วก็สมมุติว่า Black Panther จะเข้ามาระยะประชิดเราเราก็สามารถผลักเขาออกได้ อืม พอผลักเขาออกปุ๊บแล้วก็ invis หนีไปเลย ตัวสุดท้ายก็จะเป็นเจฟเนาะเจฟเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยครับ ก็แค่แบบพอขึ้นมาอยู่ที่สูงพอจะลงมาข้างล่างก็รีบกด shift มันจะลงกลับมาที่พื้นไวขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้แบบ เก็บเจฟได้ยากขึ้นนะ ถึงแม้ว่ามันจะมี skill ไต่กำแพงเหมือนกันนะครับ แต่ว่า เนี่ยเจฟพอมุดดินอยู่ มันทำ damage ใส่ได้ยากมาก ก็จะมีประมาณนี้ครับ วิธี counter Black Panther ใน ห้า นาทีครับ